คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ติดตามความเรียบร้อยในการติดตั้งไฟกระพริบ รับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายกันกันนินนายสุวิทย์คามณีวงศ์รองนายกเทศมนตรีประธานสภารองประธานสภาเทศบาลเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ติดตามความพร้อมและความเรียบร้อยในการติดตั้งไฟกระพริบ รับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดสืบเนื่องจากประกาศเปิดเมืองเพื่อต้อนรับการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงสัญลักษณ์ได้ใช้การประดับไฟตกแต่งเมืองการประดับไฟครั้งนี้ประกอบด้วยไม้ดอกไม้ประดับปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้ช่วงกลางวันได้เห็นถึงความสวยงามสีสันความงามของดอกไม้ในช่วงกลางคืนใช้ดวงไฟหลอดไฟในการประดับตกแต่งเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอินถ่ายรูปเซลฟี่นับว่าเป็นการกระตุ้นถึงความเปลี่ยนแปลงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลนครแม่สอดจึงได้เลือกพื้นที่ที่มีความสวยสดงดงามมีการประดับตกแต่งไฟ ประดับต้นไม้ให้สวยงามซึ่งเป็น ถนนจุดตัดช่วงเทศกาลที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านเป็นจำนวนมากการประดับดอกไม้และไฟตกแต่งยามค่ำคืนจะยังคงความสวยงามอยู่ตลอดช่วงปีใหม่จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลนครแม่สอดคาดการณ์ว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายและดีขึ้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติแต่อย่างไรก็ตามเราทุกคนจะต้องเคร่งครัดกับมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที ป้องกันโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิและสแกนไทยชนะ